สวัสดีครับผมแปะเสือนะฮะ อ่าวันนี้ ควรต้องมาเปิดเกียร์นะครับ เอาให้ครบสิบห้าครั้งผมเปิดไปแล้วสิบครั้งฮะระหว่างที่เล่นมาเรื่อยๆนะฮะได้รูบี้มาก็เปิดทีสองร้อย สองร้อย ก็เพราะฉะนั้นมันเหลืออีกห้าครั้งก็ควรจะต้องเปิดให้ครบครับ แล้วเรามาดูกันว่าเปิดครบ สิบห้าครั้งแล้วเนี่ย ไปเปิดตู้จะได้หกหรือเจ็ดดาว ไปเลยครับ ตรงยกเลิกนี่แล้วแต่นะครับครั้งที่หนึ่ง แล้วแต่ความชอบเลย จะเกียร์หรือจะเกลือ ป้าบ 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 ผมมีความรู้สึกว่าเปิดครบสิบห้าครั้งเนี่ยก็ไม่ได้เจ็ดดาวสักอันนะฮะ คือไม่รู้ต้องเปิดไปเรื่อยๆต่อกันหรือเปล่าแต่ผมเปิดกระปิบกระปอยอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า ครั้งที่หนึ่งไปละ อันนี้น่าจะมีแต่คนอยากได้ฮะชุดคาร์ลีเนี่ย ไอ้ชุดอะไรสักอย่าง อันที่สองนะครับ เป็นไงฮะ <laughs> สอง สาม อืม ครั้งที่สาม ยกเลิกแม่งเก้าครั้งเลย ดูสิฮะ คือแม้แต่เกียร์เจ็ดดาวกบ มันก็ยังไม่ให้เลยนะครับโหโหดมากเลยอ่ะ อ่ะ เพิ่มโอกาส มากจริงๆเลยนะครับ ดูสิฮะ คือไม่มีแม้แต่เกียร์ หกดาวเลย น่าจะครั้งที่ห้าแล้วฮะ หนึ่งพันรูบี้นะครับไม่ได้อะไรสักอย่างเลย สอง สาม ใครจะเปิดก็ก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับเพราะว่าเนี่ยผมเปิดไป หนึ่งพัน รูบี้แล้วหลักๆคือครบสิบห้าครั้งก็คือ สามพัน รูบี้แล้วล่ะ เปิดมาเรื่อยๆไม่ได้อะไรเลย ต้องมาลุ้นในนี้ห้าบวกหนึ่งเนี่ยว่าจะออกหกหรือเจ็ด ถ้าออกเป็นเจ็ดก็ ก็ยังพอโอเคอะครับ ไปฮะ โอเค ได้ชุดไซโกะก็เป็นชุดที่ส่วนใหญ่เขาอยากได้ครับ ก็คงจะไม่เปิดแล้วนะฮะเกียร์เพราะว่า เกลือมาก แล้วก็มาดูตรงนี้ก็เนี่ยก็ไม่ค่อยค่อยไม่ค่อยจะตีกันนะครับชนะบ้างแพ้บ้าง โอเคครับวันนี้มาเปิดเกียร์ให้ดูเฉยๆดูว่าเอาจริงๆคือสิบห้าครั้งเนี่ย ไม่ได้เลยเกียร์เจ็ดดาวไม่ได้เลย ต้องมาได้จากกล่องสุ่มแล้วซึ่งต้องอาศัยโชคซ้อนโชคเข้าไปอีกนะฮะถึงจะได้ไอ้ชุด ชุดนี้มา ท่านล็อกก่อน ใครจะเปิดหรือใครจะไม่เปิดก็สุดแท้แต่เลยนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากมาเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วย นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ